สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อแม่พี่น้องทุกคนมาพบเชอรี่แก่น้องงอนอีกแล้วนะคะ ในช่อง CherryRand Rands นะคะ ก่อนอื่นขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้เราจะทำสตรอเบอรี่เค้กนะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
Sugar, milk, oil, eggs, strawberries, and flour, and baking powder.
โอเคค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ มามาอืมแรกใส่สตรอเบอรี่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปั่นค่ะ เมื่อได้สตรอเบอรี่อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ น้ำตาลลงไปนะคะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเลยค่ะ อันนี้คือน้ำมันนะคะ อันสุดท้ายคือนมค่ะ อ๋อ ยังไม่สุดท้าย มีนมแล้วก็มีเบกกิ้งพาวเดอร์อีกหนึ่งอันค่ะ อีกหนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วปั่นเลยค่ะ จะได้อย่างนี้นะคะ เราก็จะเทเข้าในเข้าในถ้วยเลยค่ะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สูตรนี้นะคะจะใช้อบประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า นาที หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เซลเซียสนะคะ แล้วก็สูตรนี้สามารถทำคัพเค้กได้ประมาณ สิบหก ถ้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ <coughs> มาค่ะ ระหว่างที่เรารอคัพเค้กนะคะ เรามาลองแต่งหน้า อันนี้จะทำสตรอเบอรี่เป็นรูปหัวใจนะคะ แค่ชัด เฉาะเข้าไปอย่างนี้นะคะ นะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งค่ะ อันนี้เราก็จะได้หัวใจแล้วนะคะ นะคะ แบบที่สองนะคะ เป็นแบบผีเสื้อ ตัดลงไปนะคะ ไม่ต้องให้ขาดนะคะ เกือบสุดนะคะ แล้วก็กลับมาที่ตรงนี้นะคะ เฉาะลงไปเหมือนสามเหลี่ยม เฉาะลงไปเหมือนสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยๆกดลงไปค่ะ กดลงไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วมันจะออกมาเป็นผีเสื้ออย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้นะคะ ได้หัวใจแล้วก็ได้ผีเสื้อ แล้วก็มีแบบที่สามคือเป็นแบบธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นะคะ Can you do three first? เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อน สามแบบนะคะ แบบแรกนะคะ แบบหัวใจนะคะ แบบที่สองแบบผีเสื้อค่ะ เราก็วางผีเสื้อลงไปเลยนะคะ นี่มันจะเหมือนผีเสื้อ อ่ะ ไปให้มันกว้างนิดนึงค่ะ แบบที่สาม แบบรูปสตรอเบอรี่ นี่ค่ะ พลิกนิดเดี๋ยวลองทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ใส่สตรอเบอรี่ลงไปเลยค่ะ ปึ๊บ อันที่สองเป็นแบบรูปหัวใจ นี่นะคะ อันที่สามเป็นแบบผีเสื้อค่ะ ใส่ไปผีเสื้อ อันนี้เหลือรูปหัวใจอันนึงนะคะ
We go. Please remember to like,
Like, share,
share, and subscribe, especially with those glasses on.
and subscribe. Yes.
Enjoy.
Mm.
อร่อยไหมคะลูกรอน
อร่อย
อืม
Very good. Mm. Wow.
อืมอร่อยไหมคะ
Aloe.
อืมอืม